สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว seed แม่มดกันนะครับ seed ก็คือ super pig นะครับ นะครับ super pig นะครับ แล้วก็กดสร้างไปเลย นี่ครับ พอที่จุดกำเนิดแล้วก็ หันไปทางนี้ด้านนี้นะครับนะครับ เห็นบ้านเลยไหมครับ ก็บินไปเลยนะครับ นี่ครับบ้านแม่มด โดนแน่ หนีเหรอหนีเหรอได้ขวดได้ขวดยาด้วยนะครับ ก็ลักษณะตัวบ้านของแม่มดก็เล็กนะครับ นี่ครับในนี้ก็จะมีอะไรไม่รู้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ